อ่ะพี่เป๊กวันนี้พูดถึงงานก่อนค่ะพี่เป๊กมาร่วมงาน TikTok Awards ค่ะพี่เป๊กค่ะ
ครับ ก็มาร่วมงาน TikTok นะครับ วันนี้ก็มีรับรางวัล TikTok ก็มา ทำไมทุกคนมองหน้าแปลกอะ
เรียกว่าตอนนี้เป็นดาว TikTok เต็มตัวแล้วเลยไหมคะ
โอ้โห มันก็เพิ่งมาเริ่ม เริ่มขายของ ดันขาย ก็ขายแบบว่าเป็นตัวเองอ่ะ คือมันไม่ไม่ได้ขายหรอก คือเล่น TikTok เป็นตัวเองก่อน แล้วก็ก็ธัญญาเขาก็ขายอยู่แล้ว ก็เลยลองช่วยกันดู
ยากกว่าที่คิดไหมคะพี่
ฮะ
ยากกว่าที่คิดไหมครับ
ยากนะ แต่สำคัญคือเหนื่อยอ่ะ ไม่ไม่ไม่เคยรู้ว่าการขายของบน TikTok จะเหนื่อยแบบนี้
อ่า
คนที่ไลฟ์แบบหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงนี่คือเก่งมากอะ
คือต้อง boost energy ตลอดเวลา
เหนื่อยมากนะ จริง
คนเชียร์เยอะ
คือมันมึนๆอ่ะ เลยพูดไปเรื่อย
ใช้ช่วงชุลมุนเลยอย่างงี้
ใช่
รู้สึกว่าเอ่อคนที่เข้ามาดูจะชอบแบบ energy พี่เป๊กแบบนี้ไหมคะเพราะว่าตอนเราทำ
ชอบแต่แต่พี่ก็แบบพอดูตัวเองพอดูตัวเองแล้วก็รู้สึกแบบว่าบางทีมันก็มากเกินไปนะ
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าพยายามแบบว่า control หน่อย
อาจจะได้เห็นมุมจริงของพี่อะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมคะ
มุมจริงเลยแหละนั่นน่ะ
เออได้เห็นพี่เป๊กแบบว่าทั้งชิมทั้งใช้ของต่างๆที่เขาแบบมาขายในไลฟ์ด้วยอะพี่เป๊ก
คือต้องยอมรับว่าของที่เราไม่เคยเห็นใน TikTok เนี่ย เยอะมากอะพอมาโดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยเรื่องอาหารเสริมแบบเนี้ยมันมันค่อนข้างหลากหลายมากเลย แล้วก็จริงๆมีของดีเยอะอะอืม ซึ่งเราเราเราไม่ค่อยได้เคยรู้เลย ถ้าเกิดไม่ได้เข้ามาใน TikTok
พี่เป๊กถือว่าได้ช่วยกับเอ่อพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขาแบบว่าเพิ่งเริ่มต้นด้วยอะพี่เป๊ก
ครับ
อืม
ก็ก็ก็ช่วยนะ เพราะว่าเราเราก็รับทุกทุกทุกคนที่เข้ามาไม่ได้มีการเลือกอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป๊กพอเริ่มขายมาสักพักหนึ่งตอนนี้จับทางได้แล้วยังครับ
ยังไม่ค่อยได้เลย
อ๋อมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปใช่ไหม
มันก็ต้องไปเรื่อยๆตาม
เออ
นะ ตามอารมณ์ด้วย
แต่ก็ยังเป็นตัวของตัวเองตามตามสไตล์พี่เป๊กอยู่
ก็เป็นตัวของตัวเองครับ ใน TikTok นี่จะเห็นตัวเองชัดมากเลยอะ
อืม
อะไรมันหนักถนัดกว่ากันระหว่างของกินกับของใช้อะไรแบบเนี้ยครับ
เอ่อของกิน เยอะๆก็ต้องกินอะ
เออ
เนี่ยแล้วเราก็ต้องพยายามแบบว่าตื่นมาออกกำลังทุกวันของใช้ก็เยอะมากผสมกันไปอะครับ วันหนึ่งก็ต้องมีหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงนะห้าโมงถึงเที่ยงคืนอะไรแบบนี้
บางทีต้องแบบทำความรู้จักกับสินค้านั้นๆก่อนไหมครับ
นิดนึงครับ ก็เราก็ต้องศึกษาก่อนคืนนึงอะ
ตอนนี้ฮอตหรือยังครับพี่มีคนมาจ้างเยอะยัง
ฮะ
เขา
เขาเขา
ค้าเข้าเยอะ
เขามาจ้างให้เราไลฟ์ไงก็มีเยอะครับเยอะ
เขายัง โอ้แต่
รับเป็นชิ้นประมาณกี่แบรนด์คะพี่
เราเรา limit แค่วันละประมาณยี่สิบ วันละยี่สิบ
ค่าตัวแพงหรือยังคะ
ไม่แพงก็แบรนด์หนึ่งสามหมื่นห้า ไม่แพง
อย่างนี้เขาเลย
ก็คือจ้างได้ยังรับได้ตลอด
ก็อาทิตย์หนึ่งก็เอาแค่แบบว่า สามวันอะไรเงี้ยคือมันมันมันเหนื่อย แล้วมันต้อง
รับ
drink หน่อย
อ๋อ
รับขนาดนี้คือเป็นขึ้นแท่นเป็น ดาว TikTok ได้แล้วนะครับพี่เป๊ก
ไม่มันจะเป็น
ยังยังเหรอ ให้คนอื่นเป็นไปก่อนเหรอไง
เป็นไปก่อน ตอนนี้ไม่อยากเป็นดาว
เออ เอออยากเป็นอะไรครับ
เป็นตัวเอง
เออ
พี่เป๊กแล้วเวลาบรรยากาศตอนที่นั่งพูดคุยพูดคุยกันในวงตอนขายของอย่างเงี้ยครับมันมีจังหวะโบ๊ะบ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เป๊กกั้นขำตัวเองยังไงบ้างบางทีแบบเราเล่นมุกเล่นอะไรออกไป
มันลืมตัวบางทีเราเราเรา เนี่ยอย่างนั่งอะแอนดรูกับอ้นกับอะไรเงี้ยบางทีมันก็ลืมลืมว่าเราเราไลฟ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็พูดจา ไม่ค่อยเพราะอ่ะ ซึ่งซึ่งดูตัวเองแล้วดูไม่ดีเลย
แต่ยังไม่เคยเจอปิวใช่ไหมพี่
ยัง
กลัวกลัวโดนปิวปิวเนี่ย
ยังยัง
มีแค่โดนเตือน
ก็ยังไม่เคยนะ
เตือนไหมอ๋อยัง
อ๋ออย่าง
เราอาจจะไม่ได้เราอาจจะพูดแค่คำไม่เพราะแต่ว่าไม่ได้ไปพูดคำที่ผิดผิดกฎอะไรเขาอะครับ
ไม่ได้ผิดกฎ
แต่คนก็ชอบในสไตล์แบบนี้ของพี่เป๊กเองมันดูเป็นธรรมชาติ
ก็ คนน่าจะเป็นแปลกอะคนไม่เคยเห็น อาจคนอื่นอาจจะไม่เคยเห็นพี่จริงๆว่าเป็นยังไงมากกว่า อันนั้นมันคือมันคือ จริงๆอะ TikTok มันเรียวมาก
วันหนึ่ง หกถึงเจ็ด ชั่วโมงพี่เป๊กมันมันใช้ความพยายามสูงเหมือนกันนะพี่
สูงมากนะเมื่อยอะ
อืม
เมื่อย
<chuckles>
มึน เมา เมื่อยใช้ energy เยอะมาก
เสียงเสียงหายบ้างยังคะบางคนเขาไลฟ์จนไม่มีเสียงกันเลย
เออกระทบสุขภาพครับพี่
พี่ก็พยายาม ดูแลนะในวันที่เราไม่ได้ไลฟ์เราก็เราก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง
ห้าหกชั่วโมงที่พี่รัวยาวเลยหรือว่ามีพักช่วง
รัวยาวเลยครับ
รัวยาวเลย
อืม
คือแบรนด์เขาแบรนด์เขาขอว่าต้องมี
รัวยาว
บริหาร
พี่เป๊กเท่านั้นด้วยเหมือนกันไหมครับ
ว่าต้องคู่กัน
อ๋อ
ค่ะ
โอเคนะ
เดี๋ยวพี่ไปขอเรื่องวันเกิดนิดนึงได้ไหมคะ
นะ
เพิ่งเพิ่ง
มันเกิดคือที่เพิ่งผ่านมา
ฉลองวันเกิดไปใช่ไหมคะค่ะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปีนี้ไม่ได้ฉลองอะไรเยอะนะครับก็แค่กันเองเพราะว่ามีเรื่องของ พระราชินีก็เลยไม่ได้แบบว่าจัดอะไรมาก
แต่ก็ไม่ชมว่าเลขห้ายังหนุ่มอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยพี่
ห้าสิบเอ็ดเอง
เออ <laughs>
เออ
โอเคนะ